ผมว่ามันก็มันเป็นเรื่องของพงศ์น้องด้วยที่ที่มันมีมีจุดบางจุดที่ที่มันก็ทําให้ไปกันไม่ได้เนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเราก็เราก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆครับผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลาแหละผมว่ามันมันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะเข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ย ที่แบ่งซ้ายขวาขวานี่ไม่ค่อยเห็นหน้านะครับซาย่เป็นเด็กเป็นเหมือนไม่ใช่เป็นเด็กรุ่นใใ่เหมือนเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นแบ่งเจครั้วพวกพี่มันเป็นยังไงพวกพี่เก่งมีประสบการณ์ไม่แต่ว่า คืสวยังหมดหัดหมดหรดหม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 ดห่ดมดหมดหมลหมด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 อมดหมดมดมดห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 มหมดหมดวมดหมดมหมดหมหมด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 หมมาเรื่องนี้ก็คิดหมา จะออกมาได้ด้วยดีเป็นละครที่ตั้งใจมากๆอีกหนึ่งเรื่องครับแล้วก็ฉีกกว่าทุกบทบาทที่เคยเล่นมาเห็นว่าร้ายใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ครับไ็นไหบ้างความร,าามรายย้ายคืร้ายยังไงโหต้องบอกว่าร้ายมากผมคืนถ้าถ้าหนึ่งเรื่องที่มีร้ายก็คงจะเป็นบอสอย่างนั้นเลยครับทำไมจะอสปอยได้ไหม ความร้ายของเขาเป็นแบบไหนเกี่ยวกาดรุนรับหรือยังไงก็จะเป็นโอ้โหเกี้ยวกาดเลยเกี้ยวกาดเลยก็โอ้โหเออาจเนี่ยคือใช้เสียงใช้พลังเยอะมากใช่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ที่ที่มันท้าทายผมมากจริงๆริงไปไปคาแรคเตอร์กับเราไหมความเกี้ยวกาดตัวมคนแบบนี้ไม่นะซึ่งซึ่ง ซึ่งถ้าทุกคนได้ดูได้สัมผัสผมคิดว่าทุกคนจะจะได้เห็นว่าความแตกต่างมันมัน,ม,นมันคนละขั้วเลยครับอะไรที่เป็นเหตุผลให้ตรงมารักไลฟ์อยากเล่นอยากเล่นอยู่แล้วเคยเคยพูดกับทางช่องอยู่แล้วว่าว่าอยากเล่นไลฟ์อยากเล่นไลฟ์าลลมากๆสักสักหนึ่งเรื่องครับซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยก็เลยได้ได้รับโอกาส ได้เล่นจริง,รง,รงๆเงี้ยเราก็เลยอยากทําให้มันเต็มที่มากๆเราพยายามแบบทําการบ้านกับบทให้ได้เยอะมากที่สุดหาตัวละครให้ได้เยอะมากที่สุดเพื่อที่มันมีอะไรบ้างที่ที่มันจะฉีกว่าทุกการเล่นที่เคยเล่นมาเลยคร้ยก็อย่างมหงก็คือเราเป็นพระเอกมาก่อนก็จะห่วงภาพลักษณ์ห่วงความเป็นพระเอกอะไรแบบนี้พอกระโดดมาเล่นไล์ เออก็จะห่วงความเป็นพระเอกอย่างเราไม่ห่วงความเป็นพระเอกเราไม่ไม่ห่วงเลยผมว่าผมว่าผมอยู่ในฐานะนักแสดงอะ่ะแล้วก็คําว่านักแสดงมันสามารถที่จะเล่นในทุกบทบาทไม่ใช่ว่าต้องไปเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวการที่ผมมาเล่นไลน์เนี่ยผมว่ามันมีอะไรให้ผมได้เล่นเยอะกว่าด้วยซ้ำมันมีเลนส์ที่กว้างมากๆผมได้ไลน์ในแบบที่เฮ้ยเราเราไปทําการบ้านมาแล้วเราได้ภาพในสิ่งที่เราอยากทําเราได้เสนอว่าเฮ้ยเราไปได้ มากกว่านี้ไหมมันฉีกไม่ได้มากกว่านี้ไหมผมผมว่าผมสนุกกับการที่เฮ้ยเราได้เล่นลายด้วยซ้ำาเงี้ยมันมันมีความสุขจริงๆนะเวลาที่ได้ไปเล่นมันมันเหมือนเราได้ไประเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งตังถ่ายจะถ่ายไปนานกันหลักเท่าไหร่หลักเีหลัหหลักเรื่องมากสุดเรื่องเกมเรื่องไทยที่เล่นกับชายกับชาย ใช่ครับตั้งแต่คุณชายแล้วก็จริงๆก็มีถ่ายอีกหนึ่งเรื่องอแต่ว่าเดี๋ยวรอออนแอร์ยังไม่ยังไม่แน่ใจวันแล้วก็อีกเรื่องนี้ก็เออเ,เร็วเร็วนี้พี่ถามเรื่องกิมมาลีที่ที่ทรอออนแอร์ในความรู้สึกของนัก,สกแสดงอย่างผมเพราะว่าทุกอย่างมาันจบ,บหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีกำหนดไม่มีกำหนดการออนแอร์เลยเรารู้สึกอย่างไบ้างก็ กินมาเรียเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาถ่ายคือต้องบอกว่าปีหนึ่งแล้วโหโลเคชั่น,นไปในที่แบบว่าเราไปกันในช่วงที่แบบร้อนๆน,น,นี่นะเราเต็มที่มากๆเลยครับแต่ว่าก็อยากเชื่ให้ทุกคนได้ดูอีกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท,ที่มันสนุกมากเป็นละครพิเรียสซึ่งตอนนั้นตรงก็ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้แทบจะมากๆเรื่องนั้นก็ทุ่มเทมากๆไม่ขอโทษครับไม่ว่าจะเป็นการขีม่ม้าหรือว่า Ờ, ในตัวละครต่างๆก็ตีความอีกแบบหน,นึ่งอย่างเงี้ยมัน,ม,นมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าถ่ายมากๆแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้อ่อนตอนค่ะคาดหวังว่าจะได้ออนเนาะ่าต้องได้ออนเลยครับก็รอรุ้นการรอุ่นการรอลุ้นกันอ,อ่อีกเรื่องเรื่องอะไยคนเรื่องไม่เห็นได้เห็นยังไงคะตอนนี้หัวใจหัวใจเป็นยังไงครับคุณครับผมเอางีเงียบกันเหรอครับเอางี้ขอถามเลย กับเรื่องความรักที่ผ่านมาที่เพิ่งเลิกกันไปก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีครับได้คุยกับน้องเรียบร้อยดีใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยดีเหตุผลที่ไปกันไม่ได้เรื่องอะไรครัที่แบบความรักเราัน ไปต่อไม่ได้คือผมว่ามันก็มันเป็นเรื่องขององก์นองด้วยที่ที่มันมีมีจุดบางจุดที่ที่มันก็ทําให้ไปกันไม่ได้เงี้ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเราก็เราก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆริงนะครับ ก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ร้องให้เสียใจขนาดนั้นครับมันผ่านระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานมากแล้วแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนตัวน้องเองก็ต่างไปเติบโตแล้วเรียบร้อยเลยครับมผมก็กเหมือนในตอนแรกดูดูเหมือนความรรั้งนี้มันก็ม้วมีก็น่ารักดีดูไปได้สวยครับมผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลาลมผมว่ามันมันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะ เข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ยมันก็มันก็มันก็เป็นสิ่งที่พูดยากเนาะมันมันมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าว่าจะไปกันได้ไหมหรือไม่ได้แต่ทวงที่มันเป็นรอยตอ่อมันเป็นมีภาพออกมาภาพลุกที่แบบบนเรือรุ่นนี้จนเราแบบอีกนนเออ,อ,อที่ที่ผมไปขึ้นเรือแล้วรูปโดนขึ้นใช่ไหมคะคือผมไม่แน่ใจ มีการว่าคนจับตาอูว่าแบบภาพนั้นมีตรงกับิีอีกคนอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นจนวนหนึ่งเปล่าในการเริ่มจริงๆไม่ไม่ไม่ครับคือจริงๆอาการไปนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วคือในเรือนั้นก็คนเยอะมากไม่ใช่แค่ผมไปสองคนน่ครับก็ในเรือนั้นเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการแบบไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆนะครับแปลว่าตรงยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่จบลงคือจบลงด้ดีไม่เกี่ยวกับมือที่สาอะไรับ มี่คคนกับความรักขั้นต่อไปของเราไหมคะพอความรักที่ผ่านมาก็ไม่ได้สมหวังทุกครั้งเนาะมีผลไหมมันมันก็มันมีผลไหมคือผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยมันจบกันไปแล้วผมก็ตั้งใจทํางานคือตอนนี้เราก็มาโฟกัสที่งานอย่างวิกเกตเกมเป็นเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆอย่างหนึ่งเลยครับอันมีเปิดใจไหมครับเปิดใจหรือยังก็ จร,จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นเปิดใจไม่เปิดใจอะไรเงี้ยมันก,ก็การใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันว่าเราจะพบเจออะไรบ้างเราไม่มีเราไม่มีทางรู้ก่อนแต่ตอนนี้คือผมก็ถ่ายละครหนักมากมากเลยน,นะค,ะครับครับผมครับถ่ายรูป่นต้องาต้องมา่ที่า